สวัสดีค่ะ ชาวชุมชนวัดบุญกัญจนารามทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันนางชูขวัญสุพิสุค่ะได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรนะคะ เป็นพิธีกรครั้งแรกค่ะที่ถูกเชิญมา แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ มาเป็นพิธีกรครั้งแรกอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้าง วัน Songkran เมื่อก่อนนี้เขาก็จะคนโบราณก็จะเรียกว่าบุญเดือนห้านะคะก็จะขึ้นตั้งแต่จะเริ่มตั้งแต่ขึ้น15ค่ำเดือนห้า แล้วก็จะมีงาน พอถึง ช่วง บ่ายเขาจะเริ่มงานตั้งแต่บ่าย 3 โมงถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะแล้วก็จะ พระเนี่ยเขาก็จะตีกลองหมู่ แล้วผู้คนในชุมชนในหมู่บ้านก็จะพากันถือน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ไปที่ศาลานะคะกลางวัดเพื่อที่จะไปรดน้ำไปส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเพื่อเป็นการกราบขอขมาท่านนะคะ13 เมษามาบรรจบ เป็นวันครบดิถีขึ้นปีใหม่ วัน Songkran เลื่องลือระบือไกล เตือนคนไทยให้สำนึกระลึกตน ว่าถึงยามที่เรา เหล่าพี่น้อง สมควรต้อง คืนรังแม้ห่างหน เพื่อกราบไหว้พ่อแม่บรรพชน ด้วยกมลสำนึก ลำลึกคุณ ร่วมสืบทอดวัฒนธรรมเกื้อนำหนุน รวม พี่น้องเข้าวัดปฏิบัติบุญ สนับสนุนศาสนา ให้ถาวร จึงจัดงานปีใหม่ไทยวันนี้ เชิญน้องพี่มาพร้อมพรั่งฟังคำสอน มาสนุกเล่นน้ำมารับพร เติมแรงก่อนที่จะกลับไปรับงาน และวันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้ที่เสียสละทำงานให้กับชุมชนเมืองพัทยาท่านเป็นอสม.เมืองพัทยาของเรา และท่านจะมากล่าวขึ้นกล่าวคำอวยพรให้กับชาวชุมชนวัดบุญกัญจนารามของเรา และณบัดนี้ขอเชิญ ท่านพันนิพาโฉมงามค่ะ
ดิฉันนางพรรษาโฉมงาม เป็นอสม.เมืองพัทยา มีความยินดี อย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นแขกร่วมในงานวัน Songkran หรือวันปีใหม่ไทย ดิฉันขออวยพรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลให้ผู้สูงอายุและแขกผู้มีเกียรติในชุมชน ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขสันต์หรรษาตลอดปีใหม่ไทย 2558 ทุกท่านค่ะ
และทางชุมชนของเราก็ได้ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสุพรรษา เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ให้เกียรติมากล่าวคำอวยพรให้กับชุมชนของเราในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับผ่านไปนะครับบนเวที